เรียกว่าเดือดดาลพอสมควรนะคะสำหรับนายแพทย์ระวีมาชมาดลสสบัญชีรายชื่อแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ที่แถลงบอกว่าการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสในวันนี้เนี่ยนะคะคุณหมอระวีบอกว่าฟันธงเลยล่มแน่นอนแล้วก็อาจจะล่มตั้งแต่เช้าด้วยหรือว่าล่มกลางทางนะคะช่วงเช้าเนี่ยผ่านไปแล้วนะคะคุณหมอน่าจะเป็นกลางทางหรือเปล่าหลายฝ่ายกำลังจับตาคือทำให้ร่างกฎหมายทั้งฉบับเนี่ยแท้งไปส่งผลให้ต้องกลับไปเอาร่างของรัฐบาลที่ใช้สูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อแบบหารร้อยแต่ว่ากรณีถ้าครบองค์ประชุมก็เป็นไปได้ว่าอาจจะทำให้ผ่านร่างกฎหมายลูกนี่นะคะผ่านวาระ2แต่ว่าผลสุดท้ายจะถูกคว่ำในวาระ3เพราะว่าต้องใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งคือ364 เสียงซึ่งกรณีคว่ำในวาระ3เนี่ยจะทำให้แท้งทั้งแบบหารร้อยแล้วก็500ส่วนอีกแนวทางนะคะก็คือที่ประชุมโหวตผ่านทั้ง2ทั้งวาระ2แล้วก็3ซึ่งสุดท้ายเนี่ยนะคะเรื่องจะถูกส่งศาลรัฐธรรมนูญว่าหาร500เนี่ยผิดหรือไม่นะคะนอกจากนี้ก็มีรัฐมนตรีของพรรคพปชรบางคนแถลงชัดเจนบอกว่า เอาหารร้อยพร้อมทั้งบอกว่าสภาล่มเป็นเรื่องธรรมดา ขณะที่ประธานวิปรัฐบาลเนี่ยพูดถึงวันกำนันผู้ใหญ่บ้านว่าอาจจะทำให้องค์ประชุมไม่ครบ เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยทำให้มีการตั้งข้อสงสัยนะคะว่า มันมีการผสมพันธุ์กันของผู้นำพรรคใหญ่ในสภาหรือไม่ดังนั้นถ้าพลเอกประวิตรยังบอกว่าไม่รู้ไม่เกี่ยวแต่ถ้าวันนี้สภาล่มสงสารท่านที่จะเป็นแพ้รับบาปนะก็คือลุงป้อมเนี่ยสังคมจะบอกว่าท่านเนี่ยฆ่าน้องคือรู้ทั้งรู้ว่าหารร้อยเนี่ยไม่เป็นผลดีทำให้ท่านต้องรับบาปทั้งที่ท่านเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนทำนอกจากนี้นายแพทย์ระวียังบอกด้วยนะคะว่าพลเอกประวิตรควรจะบอกสสพลังประชารัฐไม่เช่นนั้นท่านจะเป็นแพ้รับบาปตอนนี้ท่านยังสั่งทันและผมขอเรียกร้องสสของพรรคพลังประชารัฐว่า ทำผิดแล้วกลับตัวไม่เป็นไรวันนี้พลเอกประวิตรบอกแล้วว่าไม่รู้ไม่เกี่ยวดังนั้นวันนี้พวกท่านรีบมาปฏิบัติหน้าที่ยังทันไม่เช่นนั้นถ้าครั้งหน้าได้กติกาหาร500แล้วท่านสอบตกอย่ามาโทษผมนะคะและขอเรียกร้องให้ท่านมาร่วมประชุมไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับการหาร500ถ้าท่านเห็นด้วยกับการหารร้อยก็ใช้สิทธิตามความคิดของท่านแต่ถ้าเห็นด้วยกับหาร500ก็มาร่วมโหวตผ่านวาระ3ขณะที่ทางด้านนายปรีดาบุญเพลิงนะคะหัวหน้าพรรคครูไทยเพื่อประชาชนเนี่ยบอกอย่างนี้นะคะบอกว่า อยากให้สมาชิกรัฐสภาโดยเฉพาะสสที่เคยรับปากจะทำงานเพื่อประชาชนแต่ถ้าวันนี้หนีประชุมเราพร้อมจัดการผู้แทนไม่จริงใจกับประชาชนจึงขอให้ท่านเนี่ยมาร่วมประชุมด้วยนะคะ